โอเค สวัสดีครับ เพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็ผมเทรดเดอร์ Austin นะครับ ก็ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับ คลิปนี้เป็นเพียงการแชร์ไอเดียมุมมองการศึกษาเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาและตัดสินใจลงทุนด้วยตัวเองนะครับผม เงินของท่านนะครับ เป็นธรรมเนียมกันที่เราต้องพูดอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว เรามาดูนะครับผมว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับ ก็วันนี้มีอะไรน่าสนใจเยอะนะ มาดู เหรียญที่น่าสนใจ วันนี้ผมมาดูเบเกอรี่ มิวสิกเออไม่ใช่ Bake นะครับจะเห็นว่าราคา ลงมาทดสอบตรงนี้ 88.7 อันนี้ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ราคาทำการ break เส้น trend line สวยมาก สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่ากรณีศึกษาก็คือว่าในคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าเวลาที่ราคามันเบรกนะครับผม มันมักจะย่อกลับลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ทำ pattern แล้วก็ขึ้นไปนะครับ หรืออาจจะขึ้นไปเลยก็เป็นได้ หรืออาจจะลงมาแล้วหลุด low เดิม แต่ทีนี้ ในฐานะที่เราเป็นเทรดเดอร์เนี่ย หรือเราจะเข้าซื้อขายหรืออะไรเงี้ย เราต้องเข้าใจพฤติกรรมของมันนะครับ เราจะแบ่งเป็นกรณีที่เราต้องการที่จะ ซื้อแบบ spot เนี่ย เราสามารถซื้อได้หมดราคาบริเวณนี้นะครับผม เพราะว่ามันลงมาในจุดที่ key level ที่สำคัญนะครับ ถ้าเราเทรดก็อย่างที่บอก แบบถ้าเราจะแบบว่า มีทั้งใช้ leverage แล้วก็มีทั้งแบบอันเนี้ยนะครับ ระยะ ที่เราต้องการ ให้ risk reward สวยๆเนี่ย ก็คือว่าเราจะรอมันราคาลงมาแล้ว เทรดขึ้น อย่างที่บอก ในทรงกราฟในลักษณะนี้ผมจะไม่เล่น short ไม่เล่นลงขาลงพูดง่ายๆนะครับ จะหาจังหวะขึ้นก็คือการที่ราคามันลงมาต่ำเราถึงจะเล่นขึ้น ซึ่งเป็นเทคนิคที่ใช้ประจำนะครับ เหมือนกันครับเหมือน My Neighbor Alice หรือเหรียญมานะที่ผมพูดไปเวลามันขึ้นไปเนี่ย ให้มันลงมาก่อนอะไรเงี้ย นะครับ เพราะกฎหนึ่งก็คืออย่าไปเล่นตอนที่มันวิ่งขึ้นกลางคันนะครับผม แต่ถ้าอยู่ในเลเวลของ78.6 88.7 เนี่ย สามารถเก็บได้หมดนะครับผมในกรณีที่เราจะ ซื้อเก็บของพูดง่ายๆนะครับ ถ้าเราเข้าใจอย่างเงี้ยเราก็ ที่ผมชอบพูดว่ารู้สิ่งที่ควรรู้ตรงนี้นะครับ มันก็จะ ทำให้เรา มองอะไรที่มันง่ายๆ ไม่ยาก ถ้ามองอะไรยากๆ มันจะกลายเป็นง่ายบวกยากรวมกันเท่ากับงากนะครับผม <laughs> อันนี้คำๆนะครับ เป็นมุกนะครับ เนี่ยนะครับ ก็มีหลายๆ คู่ที่แบบสวยมากๆนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้น 100%นะครับผมทุกคนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ต้องบริหารเอาเองนะครับ มีอะไร เนี่ย อะไรเนี่ยเดโก้อะไรครับเนี่ย นี่ก็ใช่นะครับ ยก N อะไรเนี่ย N E N J Engine Coin อะไรเงี้ยนะครับ คาวาก็ แต่บางเหรียญมันสวิงเยอะนะ ต้องระวังระวังนะครับ เคยมี คนรู้จักนะครับ เขาซื้อเหรียญที่ดี แล้วเขาก็ได้กำไรเขาก็มาบอกผมนะครับ เพื่อนๆคิดว่าผมจะซื้อตามไหมครับ ผมจำได้ว่าเป็นเหรียญ เกี่ยวกับพวก NFT อะไรสักอย่างเนี่ย ราคาเขาได้กำไรเยอะมากครับ ราคามันขึ้นไปแบบเยอะมาก เพื่อนๆคิดว่าผมจะซื้อไหมครับ ไม่ซื้อนะครับผม เพราะว่า ผมให้เหตุผลคือว่าผมจะซื้อก็คือราคา มันลงมาแล้วเตรียมจะขึ้นใหม่ ลักษณะแบบ อธิบายไงดีคือผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้นหรือลงตรงไหน แต่หมายว่า ผมจะไม่ซื้อที่มันวิ่งขึ้นไปแบบกลางทางหรือไกลแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ใช่สไตล์ของผมนะครับ ดีของเขาแต่ไม่ใช่ดีสำหรับผมไงนึกออกไหมครับ หรือดีของผมอาจจะไม่ดีสำหรับเพื่อนๆก็ได้ นี่คือหลักคิดนะครับผม เราจะไม่เล่นหุ้นหรือเราจะไม่ลงทุนคริปโตหรือเราจะไม่เทรดอะไรที่หูนะครับ อย่างผมพูดไปวันนี้ผมก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ไปพิจารณาแล้วก็ไปศึกษาด้วยตนเองนะครับผม เพื่อนๆน่าจะมีข้อมูลที่ดีกว่าผมอีกด้วยซ้ำนะครับ ผมแค่อยากจะมาแบ่งปันไอเดียที่ มีประโยชน์ นะครับ ฟรีด้วยแบบไม่ซับซ้อนมากด้วยนะครับ แต่มันทำเงินนะครับผม โอเคนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และก็ติดตามจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ